ชั้น2เนี่ยมันก็จะทำห้องนั่งเล่นได้หรือจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ นะครับหรือถ้ารับแขกไม่ได้จะเป็นรับจีนก็ได้ รับญี่ปุ่นก็ได้ คนละเรื่อง Nordic มันคืออะไรวะคนบางคนยังไม่ค่อยรู้ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สุดๆแล้วกันของบ้านหลังนี้มันเป็นไฮไลท์
NocNoc.
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ NocNoc Channel อีกครั้งนะครับผมพบกับผมนะครับพี่โสแห่ง NocNoc Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ทุกคนผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับมาจอยคอนเทนต์กับผู้มีชื่อเสียงเขาเนี่ยต้องเรียกเป็นไอดอลและต้นแบบนะครับในการทำคอนเทนต์ในสายของการตกแต่งบ้านนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูกันว่าเป็นใครเราไปลุ้นกันนะฮะ
สวัสดีครับชาว NocNoc นะครับที่ดูอยู่ผมชื่อฟ้างนะครับทำเพจชื่อ Theroommaker อยู่นะครับยังไงก็ฝากเข้าไปกดไลค์กันหน่อยนะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ผมไปดูจากคลิปล่าสุดของคุณฟ้างมา
ครับ
บ้านวิลล่าสแคนดิก
โอเคหลังนี้
ที่เป็น Nordic style
ใช่ครับผม
ทีเนี้ยผมรู้สึกว่าช่วงนี้เทรนด์นอร์ดิกมันกำลังมาครับคุณฟ้าง
พอได้อยู่
ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะมีบ้านแบบเนี้ยสวยๆแบบเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องมากับคนที่รู้จริง
วันนี้ผมคิดว่าบ้านหลังนี้มันจะได้ไอเดียอะไรแล้วกันเราทำ renovate บ้านในช่วงโควิดผมให้ไอเดียแรกสมมติถ้าคุณอยากจะประหยัดให้ได้มากที่สุดอย่างแรกที่จะ เราชำนาญแล้วกันคือการดูรูปทรงหน้าตาบ้านเดิมทีเนี่ยนะครับมันคือมีซุ้มบันไดโค้งวิ่งอยู่ซึ่งอันนี้เป็นของเดิมของบ้านนะครับ เราเห็นบ้านหลังนี้แล้วเราสะดุดเลยอะเราสะดุดใจเลยว่าแบบบ้านหลังนี้สถาปัตยกรรมมันสวยดีเวลาที่เราทำอะเราก็จะเลือกเก็บเสน่ห์ของเขาไว้ มันก็เป็นการจริงๆเป็นการประหยัดต้นทุนให้บ้านด้วยนั่นแหละเดี๋ยวเชิญเดินข้างในบ้านหน่อย เอาล่ะเราเข้ามาตรงนี้ที่ผมบอก เราเชื่อมจากหน้าบ้านมาใช่ไหมครับชั้น2เนี่ยมันก็จะทำห้องนั่งเล่นได้หรือจะเป็นห้องรับแขกก็ได้ นะครับหรือถ้ารับแขกไม่ได้จะเป็นรับจีนก็ได้รับญี่ปุ่นก็ได้
เราอยู่กันเราไปดูเชื้อชาติ
คนละโอเคคนละเรื่องโอเคซึ่งผมกำลังจะมาบอกอย่างนี้ที่เมื่อกี้ถามเรื่องสไตล์พวกนอร์ดิกมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีเรามีกิจกรรมเกี่ยวกับ open house อยู่ก็คือเรียกให้แฟนเพจเข้ามาเดินชมบ้านได้เพราะว่านึกภาพดูว่าปกติเราจะเดินดูบ้านได้ต้องเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะ
อ่า
แต่อันนี้คือคนที่จะทำงาน renovate เราไม่ค่อยได้เข้ามาเห็นซึ่งก็จะมีไอ้เจ้าแผ่นแบบเนี้ยคือภาพ
อ่า
before ของบ้านแล้วกันอย่างเช่นตรงนี้เราจะเห็นซุ้มโค้งซุ้มโค้งนี่คือซุ้มโค้งนี้นะครับหลังคุณพิโสเลย
ซุ้มโค้ง
แบบนี้ซุ้มโค้งจุดเด่นของผมก็คือเป็นการเก็บของเดิมไว้และก็ไป research มาว่าทำยังไงให้มันใหม่ขึ้นมันก็เลยเป็นสไตล์ที่คุณพิโสถามมาว่าเป็นสไตล์นอร์ดิกนอร์ดิกมันคืออะไรวะคนบางคนยังไม่ค่อยรู้ใช่ไหมครับก็คือนอร์ดิกจริงๆมันเป็นแถบทวีปแถวแถวยุโรปตอนเหนือ
ครับ
ซึ่งแถวแถวนั้นแน่นอนมันหนาวอยู่แล้วแหละมันใกล้ขั้วโลกเนาะใช่ไหมมันก็จะหนาวพอมันจะหนาวเนี่ยฤดูหนาวมันก็ยาวนานแสงที่มันน้อย
ครับ
คนแถบนั้นอ่ะมันจะมี checklist อยู่ประมาณ3อย่างเวลาเขาอยากจะแต่งบ้านอย่างแรกเลยคือเขาจะดึงความเป็นธรรมชาติเข้ามาในบ้านก่อน พอดึงความเป็นธรรมชาติเข้ามามันจะมีมาเพราะแถวนั้นมันมีไม้สนเยอะเขาจะเอาไม้สนมาปูพื้นประดับ ติดผนังทำเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ว่าไปมันจะมีไม้ละหนึ่ง สองมันจะมีสีสันที่สดใสช่วยเพิ่มความสว่างให้กับบ้านนั่นแหละง่ายๆเพราะบ้านเขามืดเขาก็เลยต้องทาสีเช่นพาสเทลสีขาว สีมาแล้วอย่างที่สองอย่างที่สามเนี่ยจะเป็นในเรื่องของว่า ความเป็นสีสันที่มีความเป็นธรรมชาติเช่นสีเขียววันนี้เราก็เลยเลือกสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จาก NocNoc นะครับ มาซึ่งตอนแรกเรารู้อยู่แล้วว่าโทนสีของเราจะต้องมาแบบพาสเทลมาแบบนี้แน่นอนวิธีการในการเลือกที่ผมบอกไปแล้วว่าเช่นบ้านแถบนั้นนะเขาจะมีไอ้อะไรอย่างเงี้ยสีเขียวแบบเป็นเขียวเขียวต้นไม้เขียวเข้มพยายามเติมเข้ามาในบ้านบวกกับช่องแสงที่เจาะเยอะๆนะครับอยากให้แสงธรรมชาติเข้ามาพอมีแสงธรรมชาติเข้ามาเนี่ยเราก็เลยเหมือนกับเลือกคู่สีที่มันตัดกันได้เช่นนี้ก็ลิงก์คล้ายๆสีเขียวต้นไม้มาคือถ้าเข้าไปใน
ต้นไม้ ครับ ครับผม
NocNoc บอกตามตรงว่า NocNoc ดันเยอะไงของเยอะไม่ใช่ของเยอะลายตา
ของเยอะของเยอะ
วิธีการเลือกเราก็เลยมีวิธีการเลือกอย่างนี้แหละเอาโทนสีเช่นแบบเอาโทนเราอยากได้เขียวเข้มมาแต่ถ้าเราจะเติมต้นไม้มันก็จะดูแบบป่าดงดิบเกินต้นไม้เต็มเลยอย่างเงี้ยเราก็ใช้เป็นพวกโซฟาได้ โต๊ะถ้าต้องเลือกโต๊ะกาแฟโต๊ะเขาเรียกว่าโต๊ะกลางอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีเอาแค่เรื่องรูปทรงก่อนก็ได้แบบเหลี่ยมมันข้อดีคือพื้นที่ใช้สอยมันเยอะ
อ่าอ่า
วางของได้เยอะ
อ่าใช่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 ความรู้สึกอย่างนั้น
โอเคพอดีเราก็เลือกโต๊ะเขาเรียกว่าเฟอร์นิเจอร์ถ้าเซตนี้นะครับวิธีการเลือกนะก็คือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ที่สุดเช่นโซฟามันมีความโค้งเนาะเห็นไหมมันมีความโค้งเวลาเราเลือกให้มันลิงก์กันไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นเดียวกันหรือยี่ห้อเดียวกันก็ได้เราก็เลือกฟอร์มให้มันเป็นฟอร์มกลม
ครับ อืม อืม ครับ
อันนี้คือวิธีการเลือกของเราจากนั้นก็สีก็อาจจะเลือกที่มันเป็นแบบ เรียกว่าอะไร monotone หน่อยสีดำสีขาวสีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ได้กับทุกสีแหละแน่นอนในมุมโซฟามันต้องมีโต๊ะข้างสัก60-65 เซนเนี่ยเอาเนี่ยโอเคแล้วเราไว้สำหรับวางของตกแต่งอาจจะวางแก้วน้ำบ้างวางโทรศัพท์มือถือมันเป็นพื้นที่ใช้สอยแทนที่เราต้องมากองทุกอย่างไว้ที่โต๊ะกลางนอร์ดิกเนี่ยมันจะมีเรื่องหนึ่งก็คือการใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นธรรมชาติหรือเป็นไม้มานั่นเองพอบอกเป็นไม้เนี่ย
ไม่โต๊ะ
คนก็จะกลัวเชยไหมบางทีบอกพอบอกเป็นไม้คุณบางทีคนไทยแบบเอ๊ะคิดว่าจะเชยไหมอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือสามารถเลือกรูปทรงไม้ให้มันมีความน่าตื่นเต้นขึ้นเช่นนี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมู
อ่าใช่บอกเป็นไม้เป็นไม้ อ่าใช่ปกติจะต้องเหลี่ยมเหลี่ยม
เอา ใช่เอาแบบเส้นสายไปช่วย
เหลี่ยมเต็มเต็มอืม
เขาหน่อยมันจะได้ดูโหมุมนี้แบบอะไรเนี่ยโซฟามาก็อ่อนหวานเชียวมันจะได้ดูไม่ผู้หญิงเกินไปบางคนก็อยากจะได้มุมเขาเรียกว่ามุม นั่งเล่นที่มันยูนิเซ็กอ่ะมันใช้งานได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงไม่ได้รู้สึกอึดอัดเกินไปต่อมานะครับก็อย่างที่เราบอกว่าเจ้าสไตล์เนี้จะพยายามดึงสีเขียว มาในบ้านให้ได้มากที่สุดฉะนั้นมันขาดพวกของตกแต่งด้วยกันผมเรียกว่าของตกแต่งกระจุกกระจิกแค่นี้มันก็จะดูสวยแล้วแต่คำว่าสวยแล้วขึ้นอยู่กับสไตล์ด้วย ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่สุดๆแล้วกันของบ้านหลังนี้มันเป็นไฮไลท์คือเวลาผมทำ renovate บ้านผมมีจุดประสงค์เพื่อถ่ายรูปให้สวยก่อนอย่างแรกนะเพราะว่าเวลาผมปล่อยเช่าใช้อะไรขายใช้รูปภาพ
ใช้รูปภาพขาย
ใช่ฉะนั้นมันเลยต้องมีพวกแบบไฮไลท์อะไรแบบเนี้ย
จบกันไปกับห้องนั่งเล่นสไตล์สแกนดิเนเวียนที่ของตกแต่งที่เห็นเกือบทั้งหมดนี้ สามารถเข้าไปซื้อได้ตาม description ด้านล่างบน NocNoc.com ตลาดออนไลน์ที่รวบรวมวัสดุและของแต่งบ้านไว้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ พื้น พรม หรือต้นไม้ปลอม NocNoc.com ก็มี และยังไม่จบเพียงแค่นี้ ถ้าอยากรู้ว่าในตอนหน้าเราจะพาไปดูห้องอะไร กดไลค์และ Subscribe NocNoc Channel ไว้ได้เลย shortcut ทางลัดทุกเรื่องบ้าน คุ้มครบคลิก NocNoc.com